นั่งคันไหนออกคันนั้น
ในพ่อหมาย
ชัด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 
ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่แน่เนาะ
ครับเพราะเมื่อกี้นี่ออกไปงวดที่แล้ว833
อ๋อ833ใช่ไหม
ครับงวดที่แล้ว
เลขท้ายเลขท้าย
ทะเบียนคันนี้823มีโชคตลอดปู่แก้วแอบกระซิบว่ามีโชคตลอด
วันนี้ก็จะขึ้นสมุดตัวกันเลย
เดินทางปลอดภัย นี่ก็ปู่ก็กลับเลยนะคะขอบคุณคณะจากวัดโพนแก้วนะคะที่มาร่วมงาน
แม่ทุกคนนะครับ ขอบคุณท่าน ทุกคนครับอาจารย์ครับ เอานักไก่ครับขอบคุณมากครับ
ยุคการลาเลยอ่ะพี่ตุ๊ก
จ้าโอเคเดินทางปลอดภัยค่ะ
กรรม ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันมีบุตรธิดา6 คน หญิง5 คนชาย1 คน เมื่อพาครอบครัวมาประกอบ
ที่ได้มาร่วมบริจาคช่วยแม่ทุกครั้งนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆและผมไม่มีอะไรที่จะ พูดว่าเกินข่าวกว่านี้ได้มีแต่คำขอบคุณและอวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญและขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนนะครับ ขอให้พบสิ่งที่ดีๆและมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนนะครับ
เมื่อวานอาจารย์ทาเยก็มาใช่ไหมคะลุง
อาจารย์ก็มาครับเป็นพระอาจารย์ของเราก็ท่านก็มา
วันนี้ปู่แก้วก็มา
วันนี้ท่านปู่แก้วท่านก็มานะครับได้มา
วันนี้ลุงก็รู้สึก
ครับอบอุ่นครับอบอุ่นแต่พูดไม่ออกเนาะน้ำตาเนาะพูดไม่ออกโดยใจจริงๆก็แล้วน้ำตา
แม่ยายก็เหมือนแม่นะเพราะดูแลมาโดยตลอด
ครับดูแลตลอดก็
อยู่บ้านหลังเดียวกัน
อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ท่านมีลุงคนเดียวที่ทำก็เนาะกับแม่ยาแม่บ้าน ก็เหมือนแม่ทุกคน
เวทีเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้ลุงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะลุงเนาะ
ครับ ขอให้ FC ทุกคนจงร่ำจงรวยทุกคนนะครับเจริญเจริญทุกคนนะครับ
177 หน้าบ้านเลขที่ 109 หมู่ 6 บ้านสำโรงตำบลขวาวใหญ่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อพัฒน์ธรรมสา คุณแม่แท่งธรรมสา มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม7 คนนักศึกษา จบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชาย2 คน หญิง1 คน 4 นายจำนงมณีดำ 5 นางจุฑาทิพย์มณีดำอาชีพข้าราชการบำนาญสมรสกับนายบุญยะมีบุตรธิดา2 คน ชาย1 คน หญิง1 คน 6 นางทรงสิริใจมน รับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา
สักประมาณ3 หลังนะครับ3 หลังติดแอร์พร้อม
ไปปีกวิเวก
อากาศร้อนนะลุงก็ถวายพัดลมปู่ด้วย จะได้เย็นๆ
แถวนครพนมน้ำเยอะก็น่าจะเย็นๆ
ได้มาเห็นกันแล้วแหละเราเป็นญาติมิตรญาติธรรมกันเป็นอะไร
ผู้ยังไม่นิมนต์ได้มันจะมนต์เลยยังไง
ก็เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเรียกช่วย เอา กี่คน
หนองสีมใหญ่ครับ ตำบลห้วยทับทัน วัดประชารังสรรค์ครับ อารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติ ศพจำนวน 13 ใบ และน้ำมันรถ ผ้าห่อศพจำนวน 88 ผืน รวมมูลค่าทั้งสิ้น 35,325 บาท ดินเป็นบุญต่อบุญดังนี้นะครับ ซึ่งลำดับแรกนั้นบริจาคให้มณีดำจากโรงพยาบาลสุรินทร์มายังวัดสารลอยพระรามหลวง หน่วยกู้ชีพกู้ภัยจุดสลักใดครับ
โอเคครับมองกล้องครับ
ผ้าห่อศพจำนวน 20 ผืน และโลงศพจากกู้ชีพกู้ภัยจุดสำโรง ผ้าห่อศพ 10 ผืน โลงศพ 3 ใบและเงิน 6,000 บาทครับ ลำดับที่
ลำดับที่สอง
ลำดับต่อไป สายบุญ SURINTV บรรณาธิการข่าวสุรินทร์นิว ผู้สื่อข่าวช่อง 8 เวิร์กพอยต์ 23 อมรินทร์ 34 ชั่น YouTube SURINTV ทอดผ้าบังสุกุลครับ ขออาราธนา ขออาราธนาพระอนุรักษ์ทิตะโสภโน วัดจำปา พิครับ
คุณแม่ผมมณีดำ ได้สมรสกับคุณพ่อผ่อนบ้านสำโรง ตำบลขวาวใหญ่ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อจบการศึกษาแล้วได้มณีดำ เมื่อวัน
ครับ โสพลรัตนากร เจ้าคณะตำบลนาทราย เขต 1 เจ้าอาวาสวัดโพนแก้ว อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ประธานสงฆ์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอรัตนาด้วยความเคารพครับ ท่านประธานสงฆ์วางดอกไม้จันทร์เรียนเชิญประธานในพิธีวางดอกไม้จันทร์ภายหลังท่านประธานสงฆ์
วางดอกไม้จันทร์
ในโอกาสนี้ขอ
รูปังอนิจจัง นามรูปังอนัตตา
ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านพระครูโสพลรัตนากร เจ้าคณะตำบลนาทราย เขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดโพนแก้วอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม ที่ท่านเมตตาเป็นประธานสงฆ์นะครับ และขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเถรานุเถระ
อายุเยงแข็งแรงแข็งแรง
โอ้ทำไมเขาได้ไถนาแล้วล่ะแถวนี้
ข้าว ก็รอไง เดี๋ยวก็จะถึงวันพืชมงคลแล้ว
ถึงบ้านหนองยาง ที่เราจะไปคือบ้านทับมะระ
พรุ่งนี้นี่วันพืชมงคลใช่ไหมวันที่5สาธุให้กับพี่ฮงนะหรือว่าพี่รสคนและครอบครัวนะได้เป็นเจ้าภาพช่วยเหลือตานะที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับวันนี้ มูลค่า 2,750 บาทนะรวมกับพี่มยุรีอีก500นะเราหาร2ช่วยคุณตา
แล้วก็คุณยาย
2,500 แล้วก็คุณยายช่วยนะวันนี้มอบเงินสดให้คุณตานะ ครับเอาไว้เผื่อไปหาหมอหาอะไรเนาะตาเนาะ ครับผม
หายไวๆเด้อตาเด้
หายไวๆนะครับ
อ
พี่รับรองนี่แหละ
จ้า
ครับวันนี้โจ้นะธนินทัศน์ภูแก้วนายกสมาคมอัสดินนะแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของคุณรสุคน
จ้า
หรือคุณฮงนะ
จ้า
ผู้โชคดีมีโชคมีลาภจากการทำบุญนี่แหละทำบุญสร้างกุศลก็ เลขมันเปลี่ยนชีวิต ยิ่งให้ยิ่งได้นะวันนี้ขอบคุณพี่ฮงนะให้โจ้มาเป็นสะพานบุญนะนำเงิน มามอบให้กับคุณตา นำข้าวของเครื่องใช้มามอบให้กับคุณตาแล้วก็ไปกับคุณยายอีกเคสหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกันอ่ะ
ขอบคุณพี่เขาด้วย
ขอบคุณพี่มายุรีด้วยที่พี่มายุรีแจ้งข่าวเรา
แล้วก็สมทบบุญมาด้วย
ถ้าไม่แจ้งข่าวผมก็ไม่รู้ นะแจ้งบุญไม่พอช่วยมาอีก500ก็แบ่งให้คนละ250นี่แหละ
โมทนาสาธุด้วย
บุญมันสรรสร้างบุญมันสร้างสรรค์มันทำให้บุญสัมผัสบุญสัมพันธ์บุญมันเลยสำเร็จอ่ะอนุโมทนาสาธุครับ
เป็นยังไง เป็นคนดูตาบอก
เป็น คุณภรรยาใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นพี่สาว
เต้
เป็นพี่สาว
จ้า
เป็นน้องสาว
ดีใจไหมมีคนมาช่วย
จ้าดีใจ
ยายแกไม่ได้หลับไม่ได้นอนแกมานอนนี่เลยเฝ้าตาทั้งวันทั้งคืน
ไม่เคยได้นอนเคยแบบไอ้
ทำไมล่ะเวลาเขาให้นอนก็นอนสิ
นอนยังไงเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็
มันทรมานนะยายเนาะ
บอกไม่ถูก
มันทรมานนะยายเนาะ
จ้า
สงสารเขาไหมล่ะยาย
สงสารเขา
จ้า
สงสารเขาไหมล่ะ
ตาแกแบบ
น้องสาวนะน้องสาวใช่ไหม
พี่สาว
อ๋อพี่สาวก็มานั่งเฝ้า
ก็ห่วงใย น้องชายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเคสหนึ่งนะหมู่บ้าน
คุณยายนี่คือหลานแกนี่ คือจะเต็ม
บรรยากาศแถวนี้
คนแจ้งข่าวพี่มายุรี ยายแกก็
อืมอยู่กับใครคะ
อยู่กับหลาน ตัวเล็กอ่ะแม่มันไปทำงาน
ใครดูแล
นะหรือว่าคุณรัศพลเนี่ยจากกรุงเทพ ให้ นำเงินเนี่ย เข้าของเครื่องใช้เนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อกูลยาย
จ้า
เนาะตามที่คุณพี่มยุรีเขาแจ้งเราไป
จ้า
นะครับวันนี้เรา ซื้อข้าวซื้อของมาให้ยาย 1,750 บาทนะครับแล้วก็
ขอบคุณนะ
วันนี้เราจะมอบเงินสดเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับยายตีนหนอเพื่อน
จ้า
1,000 บาทเนาะให้ยายได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือยายจะไปใช้อะไรก็แล้วแต่หรือจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรดี
ไม่เคยซื้อ
ขอบคุณคุณฮงหน่อยคุณฮงเศรษฐีใหญ่ใจบุญอยู่กรุงเทพนู่นทางนู้นขอบคุณทางนู้นเดี๋ยวจะได้ฝากคุณฮงหน่อยคุณฮงจากคุณฮงนะคุณรสคน นะ โอนฝากมานะซื้อข้าวซื้อของให้คุณยายแล้วก็มอบเป็นเงินสด เป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินขวัญเป็นกำลังใจให้ยายเนาะ 1,000 บาทเนาะขอบคุณคุณฮงครับ
ก็สิ่งของทั้งหน้าทั้งหลายก็เนี่ยก็จากคุณฮงทั้งนั้นนะคะ
ครับ ครับทั้งหมดรวมแล้ว 2,750 บาท
อืม
นะ
จ้ะ
ครับที่มัยุรีช่วยมา500ก็หาร500หาร2ก็คนละ250
สวัสดีจ้า บอกสวัสดี
อ่าปองขอบคุณหน่อยครับ
นี่ครับด้วย
ค่ะขอบคุณค่
ครับด้วย
ตอนแรกแกโอนมาคิด
ะ
อยู่ด้วยกันสองคนเนาะ
โอนคิดเลยฟังเพื่อน
จ้า
มามันมีจำกัด เนาะเราพยายามช่วยคนที่ลำบากคนที่คัดเคสจริงๆวันนี้เชื่อครับขอบคุณเช่นกันครับ
จ้า
ไปแล้วเด้อยาย
นวลยาย จ้า